วันนี้นะคะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้จับมือร่วมกับทางด้านของ TikTok ซึ่ง TikTok เองเนี่ย Content Creator อยู่ใน TikTok เยอะมากๆ มีการมีมีการ engagement ในส่วนของตัว Content เนี่ยสูงมากๆ เราเห็นได้จากในส่วนของกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันมาก็คือในส่วนของสงกรานต์ยอด engagement เนี่ยมากกว่า สามพัน ล้านครั้ง อันนี้ถือว่ามีประโยชน์มากๆกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว และเราก็ร่วมมือกับทางด้านของ Klook นะคะ Klook เนี่ยก็เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ขายในเรื่องของสินค้าที่ตอบโจทย์ประสบการณ์ในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เมื่อสองส่วนมาบรรจบกันนะคะ เราก็ต้องการนะคะ ททท.ต้องการเป็นอย่างยิ่งเลยว่า ขอเชิญชวนนะคะ Content Creator วันนี้เรามี Content Creator นะคะ มากหน้าหลายตาเลยนะคะ อยากที่จะเชิญชวนค่ะ คุณมีเสน่ห์ในการที่จะนำเสนอคอนเทนต์ในเรื่องต่างๆ แต่อยากให้มาใช้เสน่ห์ในการมาบริหารเสน่ห์ไทยผ่านเรื่องของการท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่ แล้วก็มาร่วมนะคะแข่งขัน เราจะมีการจัดกิจกรรมนะคะ Amazing Thailand Passion Ambassador เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ซึ่งในโอกาสดีนี้นะคะทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองร่วมกับ Klook และทางด้านของ TikTok เนี่ยเรามีรางวัลมอบให้มากกว่า สอง ล้านบาท ก็คือ หนึ่ง ใน แปด หนึ่งถึงแปดสิบ Content Creator ที่มียอด Engagement สูงสุด มีการ Inspire ก็คือการสร้าง Inspiration สูงสุดให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะได้รางวัลมากกว่าหนึ่งล้านหกแสนบาท เป็นรางวัลที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะ แล้วก็อีก สองพัน ท่านนะคะที่ไม่ได้อยู่ใน หนึ่งถึงแปดสิบ เราก็มีรางวัลพิเศษมอบให้ ซึ่งทั้งสองส่วนนะคะ รางวัลรวมก็มากกว่า สอง ล้านบาทค่ะ อยากให้ติดตามนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคอนเทนต์เนี่ยติด แฮชแท็ก นะคะ เรามี แฮชแท็ก ให้ทุกท่านได้ติดก็คือ หนึ่ง Amazing Thailand Passion Ambassador สอง ก็คือ Passion Ambassador และ สาม ก็คือ Amazing Thailand เราจะมีการประกาศรางวัลนะคะในวันที่ สิบห้า กันยายน ขอให้ติดตามได้นะคะที่หน้าเพจ TikTok Klook แล้วก็ Amazing Thailand ก็เชิญชวนนะคะ ขอให้มาร่วมสร้างประสบการณ์ดีๆ สร้างมุมมองใหม่ๆ ให้กับคนไทยและก็คนต่างชาติ ให้เดินทางมาเที่ยวในเมืองไทยให้กลายเป็น preferred destination อย่างที่ททท.ได้บอกไว้ from passion to inspire แล้วก็ไปสู่การเป็น preferred destination อย่างสมบูรณ์แบบสำหรับประเทศไทยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ่าขอทาง TikTok ครับในฐานะที่เรา